สวัสดีค่ะทุกคนคะ กี้กำลังจะบอกว่าวันนี้เขามีการบวงสรวงพระเจ้าอู่ทองกันนะคะ อยู่บริเวณทางด้านทิศตะวันออกนะคะ เมื่อกี้กี้เดินผ่านมาแล้วนะคะ บริเวณแถวๆตรงด้านหน้าที่เขามีการบวงสรวง แต่กี้มีความรู้สึกว่า <laughs> มันไม่มีคนนอกอ่ะ มันมีแต่เป็นพวกเจ้าหน้าที่ของทางจังหวัดเขานะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่างานมรดกโลกปีนี้นะคะ เป็นการจัดงานร่วมกันนะคะของ จังหวัดอยุธยา กรมททท.นะคะททท.แล้วก็ กาชาด แล้วก็พวกบริษัทห้างร้านเอกชนอะไรต่างๆนานาที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานี่แหละนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเราก็ไปยืนอยู่ตรงนั้น แล้วกี้ก็ถ่ายภาพ แต่ว่าเราก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องของ <laughs> คือถ้ามันนอกเหนือจากสิ่งที่เราทำอย่างเงี้ยเราก็มองว่าเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาก็คงจะมีการบันทึกภาพอะไรเงี้ย เพราะว่า มีน้องคนนึงบอกกี้ว่าเขาจะบวงสรวงกันวันนี้ แต่จริงๆวันนี้ถึงไม่ได้บวงสรวงกี้ก็จะต้องมาแต่เช้าอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ากี้จะเข้าไปดู สถานที่หนึ่งซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้นะ ไม่ได้เกี่ยวกับงานมรดกโลกนะ เป็นงานที่ทำอยู่นี่แหละนะคะ ก็เลยมาแต่เช้าหน่อย ทีนี้พอเข้ามาในวัดพระศรีสรรเพชญเนี่ยนะคะ ทุกคน เราก็เห็นว่าเขากำลัง <laughs> บวงสรวงกันอยู่นะคะ เสร็จยังไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเราแอบไปส่องเขาก็ได้ค่ะทุกคน เรื่องส่องขอให้บอกนะคะ งานถนัดนะคะ ฟังดูดีนะคะ ส่องจริงๆ แต่ความจริงแล้วภาษาแบบเอาให้เป็นทางการก็คือเผือกมากอะ <laughs> ประมาณนี้ จริงๆแล้ว เวลาเขาจะจัดงานมรดกโลกอะค่ะ เขาก็ต้องมีการบวงสรวง ตรงจุดตรงพระเจ้าอู่ทองอยู่ตรงเนี้ยเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ตอนแรกกี้คิดว่าเขาบวงสรวงไปแล้วนะคะเนี่ย ก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไมปีนี้ถึงแบบไม่มีการบวงสรวงหรออะไรประมาณนี้ ทีนี้พอเรามาถึงเอ้าบวงสรวงวันนี้แล้วก็ขอบคุณน้องคนนึงนะคะ ที่ให้ข้อมูลมาเกี่ยวกับข้อมูลของทางจังหวัดอะไรพวกนี้เวลาแบบมีการจัดงานอะไรเงี้ย คือเขาจะเหมือนมีเพจหนึ่งอะค่ะ ที่ เป็นลักษณะเหมือนเป็นการอัปเดตสเกจต่างๆนะคะ ในการจัดงาน แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าจริงๆแล้ว คือเราไม่ได้ไปลงลึกขนาดนั้นหรอกนะคะ ส่วนใหญ่แล้ว กี้ก็จะไปเดินแต่เฉพาะสิ่งที่กี้ชอบเท่านั้นนะคะบางจุดอาจจะไม่ได้ไปก็ได้นะคะ ทุกคน ทีนี้เราเดินมาทางด้านหลังแล้ว ทุกคนคะ เขาเลิกกันหรือยังก็ไม่รู้นะคะเนี่ย มาช้ายังดีกว่าไม่มาร้องเพลงเก่าอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน เราต้องแบบเดินแบบเนียนๆนะคะ ทุกคนแป๊บนึงนะคะ เหมือนเป็นนักท่องเที่ยวเดินมาดูอะไรเงี้ยจริงๆเปล่าเราอยากมาดูเขา <laughs> เดี๋ยวนะ เขาเลิกลำกันแล้วนะคะ ทุกคน เมื่อกี้ตอนมาเขายังลำกันอยู่เลยนะคะ น่าจะเลิกแล้วล่ะนะคะ น่าจะเลิกแล้ว เพราะว่าไม่นาน อ๋อ ใช่แล้ว เลิกแล้วค่ะ เสร็จละ พิธีเสร็จแล้วนะคะ ก็ เดินไม่ได้ คือจริงๆแล้วตอนเมื่อกี้ที่เขาทำพิธีกันนะกี้ตั้งใจว่าจะเดินมาตรงนี้แหละแล้วก็มาถ่ายโอ้โหคิดไปคิดมาแบบโอ้โหอันนี้ก็โตแล้วไม่ใช่เด็กๆนะคะบางทีมันก็ต้องมีความเขาเรียกอะไรนะรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวทีเขาหันมาทางนี้ใช่ไหมแล้วคนก็นั่งอยู่ตรงเต็นท์เขาก็ต้องหันมาทางนี้ใช่ป่ะเขาคงนึกในใจนี่มึงไปยืนอะไรมาตรงนี้วะนี่อะไรประมาณอย่างเงี้ย นี่เสร็จแล้วค่ะทุกคนเสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่กี้แอบ เดี๋ยวกี้ดูบรรยากาศนะคะนี่ นี่ไงเขากำลังถ่ายภาพกันอยู่เลย นี่ไง เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระรามาธิบดีที่1นะคะหรือว่าพระเจ้าอู่ทองเป็นปฐมบรมกษัตริย์นะคะของ อาณาจักรกรุงศรีอยุธยาเรานะคะทุกๆครั้งที่มีงานมรดกโลกเนี่ยเขาจะต้องมีการมาบวงสรวงตรงนี้อยู่ตลอดอยู่แล้วหรือนะคะหรือ ถ้า จำได้ว่าครั้งที่แล้วมั้งคะถ้ากี้จำไม่ผิดนะ งานที่เขามีการมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ๋อเล่นละคร เอ๊ะเดี๋ยวนะใช่ไหมอ่ะ ของหม่อมน้อยปะ ที่เขามีการบวงสรวงดวงพระวิญญาณบุรพมหากษัตริย์ของกรุงศรีด้วยแต่ไม่น่าจะไม่ได้จัดตรงนี้ค่ะนู่นไปจัดที่พระที่นั่งตรีมุขทางด้านพระบรมมหาราชวัง ถ่ายทอดออกไปทั่วเลยด้วยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะทุกคนคะดอกไม้สวยมากเลยอะ <laughs> กี้อยากไปขอเขาสักช่อหนึ่งนะคะดอกไม้สวยมากเลยมีของมาบูชาด้วยมีเขากำลังถ่ายภาพกันนะคะ นะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าคิดว่ามันเป็นความเชื่อของคนไทย เวลาจะทำอะไรนะคะก็จะต้องมีการเขาเรียกว่า บอกกล่าวนะคะเกี่ยวกับ สิ่งที่เขาแบบ เอาไงดีอะคือสมเด็จพระเจ้าอู่ทองเนี่ยท่านทรงเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นผู้สถาปนากรุงศรีถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกหรอกที่เวลาจะจัดงานที่เกี่ยวกับอยุธยาทั้งทีก็ต้องมีการทำอย่างเงี้ยถูกแล้วนะคะก็เป็นสิ่งที่ทำกันมาต่อเนื่องทุกปีนะคะ ไปค่ะทุกคน วันนี้เราก็ว่าเรามาเช้าแล้วนะคะแต่แดดก็ยังร้อนอยู่นะคะทุกคน ร้อนแทบจะละลายนะคะ ตรงนี้เป็นแถวๆบริเวณทางด้านฝั่งตะวันออก ของบริเวณวัดพระศรีสรรเพชญนะคะทุกคนจริงๆแล้วเวลาที่คนมาส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเดินไปทางด้าน นู้นค่ะทุกคน ทางฝั่งเจดีย์ทางด้านฝั่งตะวันตก ทางด้านนู้นนะคะอาจจะไม่มีใครเดินมาทางด้านนี้เท่าไหร่นะคะมีเหมือนกันแหละที่เคยเห็นแต่เขาก็จะแค่ไปแค่ตรงนั้นนะคะแต่จริงๆแล้วว่ามันสามารถเดินเลาะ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 ตรงนี้ได้นะคะแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ออกตรงนี้ได้เลยแล้วก็ผ่านตรงนี้ด้วยอันนี้มันเป็นสิ่งปลูกสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะที่กี้เคยบอกกับทุกคนว่าจริงๆแล้วบนโมเดลอะที่บน อุทยานประวัติศาสตร์อยุธยา ไอตัวนี้มันใหญ่มากเลยนะทุกคน เนี่ยตัวนี้มันใหญ่มาก มันใหญ่อลังการงานสร้างมากนะคะแต่ปัจจุบันมันเหลือเท่านี้แต่ว่าร่องรอยลักษณะเหมือนกับ เหมือนเป็นที่ประดิษฐานอะไรสักอย่างนึงก็ไม่รู้อะทุกคนที่รู้สึกว่ามันเหมือนว่ามันเป็นเสาหลักๆนึกภาพออกใช่ไหมคะแล้วข้างบนอ่ะมันก็คือเป็นแบบสูงๆแล้วตัวปราสาทตัวยอดข้างบนมันเป็นแหลมๆประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ไอ้ค่ะ เสมานะคะ อุโบสถที่วัดพระศรีสันเพชรนี่บูรณะกันมาประมาณ <laughs> ก่อนวัดชัยวะเนี่ยโอ้ไม่ก่อนวัดชัยเขาไล่ๆกันมา สู้วัดมหาธาตุไม่ได้เห็นไหมวัดมหาธาตุเจดีย์โดนเสียบแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะคะ <laughs> สงสัยงานด่วนงานด่วน ก็ อันเนี้ยบูรณะมานานมากแล้วนะคะทุกคนเหล็กอันเนี้ยที่เห็นเสียบมานานนานนะคะเราก็เลยแบบ ไม่กล้าถ่ายภาพเลยเพราะว่าถ่ายมันก็ต้องเห็นการบูรณะไง แต่ถ่ายถามว่าถ่ายได้ไหมเราก็ถ่ายเลี่ยงๆได้นะคะแบบนี้ได้นะคะทุกคนดูเสมาดีใหญ่มากเลยเสมาของ2 2 2 2 2 2 2เสมาสูงประมาณเท่ากี้เลยนะคะ <laughs> เห็นไหมเป็นการเนียนที่แบบว่าเนียนมากอะเรามาเดินมาดูวัดจริงๆกี้จะมาดูเขาบวงสรวง จะมาดูว่าเขาทำพิธีบวงสรวงกันไปถึงไหนแล้วเนี่ยเราก็มาช้าจนได้ค่ะทุกคนคะพระที่นั่งจอมทองไม่ขึ้นไปแล้วนะคะ ไม่ขึ้นไปแล้วนะหลายรอบแล้วไม่ขึ้นแล้วนะคะ ไปค่ะไปดีกว่า ไปดีกว่านะคะจริงๆแล้ววันนี้น่ะไม่ได้จะเข้ามาตามวัดวาอารามต่างๆแล้วนะคะจะไปดูตลาด นะคะตอนนี้อยากหาของกินละนะคะเริ่มหิว เมื่อเช้าออกมาไม่ได้ทานข้าวนะคะเดี๋ยววันนี้ต้องหาร้านอร่อยในอยุธยาให้ได้นะคะทุกคนคะตรงบริเวณไอ้ถนนกินเส้นปีที่แล้วอ่ะ เขายังไม่ขึ้นป้ายเลยนะว่ามันจะเป็นถนนว่าเขาจะขายอะไรอ่ะแต่ว่าหลักๆอ่ะ แต่ละอำเภอเขามาตั้งบูธแน่ๆอยู่แล้วนะคะเมื่อกี้กี้เดินผ่านไปยังเห็นไอ้นี่เลยเห็นเขาทำเป็นในไฟระยิบอ่ะแล้วเป็นรูปดวงดาวอ่ะ ดาวบางดวงก็นอนแอ้งแม้งอยู่นะคะประมาณนี้เขายังไม่ได้ตั้งไงเพราะว่าลมมันแรงนะคะ <laughs> มันมีดาวอยู่ดวงหนึ่งทุกคนใหญ่อลังการงานสร้างกี้เห็นดาวเล็กๆมันวางอยู่ใช่ไหมเราเนี่ยใจตายแล้วฉันเดินผ่านดาวดวงใหญ่มันจะล้มทับใช่ไหมเนี่ยแต่ไม่ค่ะเขาล็อกอย่างดีนะคะแล้วก็ตรงจุดนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นจุดถ่ายภาพอีกจุดหนึ่งแหละเมื่อกี้กี้ไปดูมาแล้วตรงแถวถนนเส้น หน้าวัดพระรามอ่ะหน้าคุ้มขุนแผนอะไรประมาณอย่างเงี้ยเส้นนั้นน่ะนะคะแต่ว่าเรื่องที่ว่าเขาจะขายอะไรเนี่ยก็ยังไม่รู้อะว่าอะไร เดี๋ยวป้ายขึ้นก็รู้เอง ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะปีที่แล้วมันเป็นถนนกินเส้นอะมันก็มีแต่ก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วไม่ <laughs> เห็นไหมไปยุ่งวุ่นวายเขาอีกแล้วคือกี้กำลังจะบอกว่าทำไมต้องไปกะเกณฑ์อะว่าตรงนี้ต้องเป็นถนนกินอะไรไม่กินอะไรนึกภาพออกไหมบางคนก็อาจจะไม่ได้อยากกินเส้นก็ได้ว่าอยากกินผัดกะเพราก็ได้ป่ะอะไรอย่างเงี้ยเอาของขึ้นชื่อของอำเภอนั้นๆมาขายน่าจะดีกว่าป่ะแต่ไม่หรอกนะถ้าทำอย่างนั้นมันก็คงเป็นโอท็อปมันไม่เหมือนกันดิโอท็อปก็คือโอท็อป ไม่เหมือนกันนะคะโอท็อปก็คือโอท็อปแต่ถ้าเกิดของเด็ดของดังประจำอำเภอเนี่ยอย่างเงี้ยน่าสนใจว่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยอย่างแบบ อำเภอท่าเรือ อะไรอร่อยสุดแล้วก็รวมตัวกันมาเลยอะไรประมาณนี้โอ้โหแต่พื้นที่คงไม่พอหรอกนะคะเพราะว่าหน้าวัดพระรามเนี่ยซุ้มมันแค่แบบประมาณแค่เต็นท์หนึ่งอะ โอ้โหถ้ามากันมาทุกเจ้านะเราไม่ได้แบบเป็นร้านเดียวนะหลายๆร้านนะเดี๋ยวตีกันตายวันนี้พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่หรอกค่ะเขาก็คงมีการจัดสรรกันนั่นแหละนะคะประมาณนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะว่ายังไม่ขึ้นป้ายไงเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาขายอะไร แต่ว่าตอนนี้ ตัวบริเวณที่มันเป็นลักษณะเหมือนการจัดร้านแบบให้คนมาตั้งอ่ะเต็มพื้นที่หมดแล้วนะคะทุกคนยาวมาตั้งแต่อยว หน้าอยวทั้งเส้นนะคะเส้นที่จะไปตรงไอ้บึงพระรามตรงนั้นอะเต็มหมดละนะคะเส้นตรงวัดมหาธาตุเต็มหมดละนะคะหน้าวัดพระรามตั้งเสร็จแล้วนะคะซุ้มไฟตรงหน้าเทคนิคเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ตัวไอ้ไฟสุ่มไก่ที่อยู่บริเวณตรง วัดเส้นวัดธรรมิกราชแล้วเลี้ยวมา ที่จะไปวัดหลวงพ่ออะไรก็เสร็จแล้วเหมือนกันกี้ว่าเมื่อคืนนี้เขาอาจจะมีการเทสไฟกันก็ได้มั้ง ประมาณเนี้ยวันนี้ ไม่รู้ว่าจะยังไงดีนะคะเนี่ยอยากจะอยู่ดูเขาเทสไฟเหมือนกันนะคะเนี่ยวันเนี้ย เนาะเพราะว่าช่วงที่มาเที่ยวกันน่ะวันที่มาเที่ยวเนี่ยกี้ไม่ค่อยอยากจะรับปากเลยว่ากี้จะเข้ามาได้วันไหน คือมันจะต้องเข้ามาได้สักวันหนึ่งแหละนะคะไอ้มาเดินทุกวันคงเป็นไปไม่ได้นะคะเป็นไปไม่ได้แต่ว่าคือเรามีจุดอื่นต้องไปไงให้มาเดินงานมรดกโลกทุกวันเนี่ยโห มากินข้าวเนี่ยน่าจะได้นะคะทุกคนแต่ถ้าให้เดินทุกวันก็ไม่ไหวนะเพราะว่ากี้พาเดินหมดแล้วนะคะต่อไปนี้ก็เป็นสิ่งที่ ทุกคนชอบแล้วแหละนะคะอย่าไปเดินตรงไหนล่ะนะคะว่าตรงไหนเขามีอะไรคือที่พามาเดินเนี่ยกี้จะพามาดูเฉยๆว่าตรงนี้เขาตั้งอะไรตรงนี้เขาตั้งอะไรตรงนี้เขาตั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเดินดูมันจะค่อนข้างเห็นหมดเลยไงว่าตรงไหนมันมีอะไรอยู่บ้างนะคะโดยแต่ส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยวกี้จะต้องไปทำเรื่องอื่นต่อแล้วนะคะ ไม่ใช่แบบโอ้โหเขาจัดงานมรดกโลก10 กว่าวันอยู่ไปตั้ง10 กว่าวันอันนี้ก็ไม่ต้องทำงานทำการอื่นแล้วนะคะไม่ได้นะคะทุกคนทุกอย่างก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะมีเรื่องที่ต้องทำต่อไปอีกนะคะหลายคนที่รออยู่นะคะในเรื่องของการ ตามล่า หาร่องรอยของกำแพงเมืองกรุงศรีนะคะทุกคนกี้ยังไม่ได้ลืมหรอกนะไม่เคยลืมเลยนะคะยังทำอยู่ตลอดแต่เพียงแค่ว่าช่วงนี้พอจังหวัดมีงาน เราก็แค่อยากจะช่วยเขาประชาสัมพันธ์ ให้กับสมาชิก ที่มา subscribe ในส่วนของช่องของกี้เนี่ยนะคะถ้าใครสนใจอยากจะมาเที่ยวอยุธยาในช่วงเวลาที่เขาจัดงานมรดกโลกก็เชิญ ข้อมูลต่างๆที่ใส่เอาไว้ใต้คลิปให้แล้วนะคะเรื่องการจองบัตรแสงสีเสียงอะไรต่างๆนานาอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่จริงๆอย่างที่บอกนะคะว่าทางจังหวัดเขาก็จะมีในส่วนของช่องทางการติดต่อนะคะ ของเขาเยอะอยู่แล้วโอ้เพจเอาจริงนะเพจการท่องเที่ยวก็ต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมคะอ๋อแล้วก็เนี่ยเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเห็นมี ช่องข่าวอ่ะเขาก็ประชาสัมพันธ์ออกไปแล้วนะคะว่าจะมีการเปิดงานมรดกโลกของอยุธยาอย่างที่บอกว่างานนี้มันเป็นงานใหญ่นะคะถ้าททท.ลงมาทำอ่ะลงมาดูอ่ะไม่ต้องห่วงหรอกค่ะเขาก็ไม่ใช่แค่ประชาสัมพันธ์แต่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นด้วยนู่น ออกไปนอกประเทศด้วยนึกภาพออกใช่ไหมแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้เราเพิ่งเปิดประเทศได้ไม่นานนักท่องเที่ยวมันก็อาจจะยังไม่ค่อยมากมายอย่างที่คาดการไว้เท่าไหร่นะคะไม่งั้นนะโอ้โหขอโทษนะคะทุกคนอยุธยาไม่เคยว่างเว้นจากนักท่องเที่ยวนะคะอันนี้เรื่องจริงเลยแหละนะคะ นี่ วัดพระศรีสันเพชร <laughs> สนามไดกอล์ฟ ยัง จะพูดแบบนี้อีกว่าก็กี้พูดเล่นแหม จะซีเรียสแรงหนานะคะประมาณนี้ไม่ต้องเครียดมากหรอก ก็สวยดีออกไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีซะหน่อยนะคะสวยดีมันแบบมันเป็นจุดสำหรับนั่งพักของนักท่องเที่ยวด้วยซ้ำที่เห็นเขาไปนั่งพักกันแบบเยอะแยะแบบบางทีแบบเด็กๆหนูๆตัวเล็กๆน้องๆลูกหลานเนี่ยใช่ป่ะวิ่งเล่นกันอยู่ตรงนั้นน่ะก็ดีอ่ะนึกภาพออกไหม บางครั้งนะคะ อะไรๆที่มันแบบ อาจจะแบบกี้อาจจะใช้คำพูดบางอย่างที่มันดูอาจจะดูบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย บอกได้เลยนะคะทุกคำพูดเนี่ยออกมาจากความรู้สึกที่หวังดีทุกอย่างแหละนะคะไม่ได้คิดไม่ดีเลยนะคะเพราะว่าถ้ากี้คิดไม่ดีจริงๆกี้คงไม่ทำเรื่องพวกนี้หรอกจริงว่าไปทำเรื่องอื่นดีกว่านะคะ โอ้โหดูดิกองทัพน้องหมา <laughs> โอ้ยสบายไหมลูกนี่โหนอนแอ้งแมงกันอยู่เหนื่อยไหมหมามันก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันนะคะเนี่ย วันนี้แดดเขาเรียกอะไรนะคะ ฟ้าหลัวๆเนาะบรรยากาศ ก็ขอให้อากาศมันเย็นๆแบบนี้ไปตลอดระยะเวลาของการจัดงานมรดกโลกไปเลยแล้วกันนะคะจะได้เดินสบายนะคะเดินสบายเดินแบบสบายๆอ่ะไม่ร้อนโอ้เมื่อ วานพาไปดูร้านเฟอร์นิเจอร์มา ทุกคนนึกภาพออกไหมโอ้โหกี้แบบร้อนมากอ่ะเมื่อวานกลับไปหลับเป็นตายเลยนะคะทุกคนอย่างที่บอกอ่ะบางทีแบบเวลาออกไปเดินดูบางจุดที่มันค่อนข้างจะแบบ ไม่ใช่จุดที่เขาเรียกว่า ก็พูดง่ายคือไปเดินดูร้านเฟอร์นิเจอร์ทุกคนนึกภาพออกไหมอ่ะแล้วมันไม่ใช่แบบในตลาดแบบไม่ใช่อินเด็กหรือว่ามอไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ใช่ในห้างอีเกียไม่ใช่ อันนี้คือมันไปเดินแบบกลางย่านอะไรอย่างเงี้ยโหเมื่อวานกลับไปแบบไม่ไหวจะเคลียร์เลยนะคะทุกคนร้อนมากเหนื่อยหลับนะคะ วันนี้ก็ยังไม่วันนี้ยังคิดอยู่เลยว่าโหยังออกมาได้นะคะเนี่ยจริงๆกี้กะว่าวันนี้กี้จะพักนะคะเนี่ย ก็มาหน่อยค่ะ คือทุกครั้งเวลาที่อยากจะพักหรืออยากจะไม่อยากทำอะไรนะก็ อย่างที่พูดเสมออันเนี้ยเก็บไปเป็น แรงบันดาลใจหรือว่าเป็นกำลังใจให้หลายคนได้เหมือนกันนะคะว่า บางครั้งแบบถ้าเราเจอในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบทำไปแล้วอะ หรือเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะทำมันไปแล้วหรือว่ามีคนที่แบบเขาให้กำลังใจเราอยู่หรือว่าเขาคอย แบบติดตามเราอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะอย่างที่บอกอะตอนที่มันมีคนติดตามอยู่แค่น้อยๆอย่างเงี้ยเราก็แบบติดตามนะคะติดตามนะคะนึกภาพออกไหมคือพูดให้เขามาติดตามเราพอถึงเวลาพอเขาเริ่มติดตามเรามากขึ้นมากขึ้นทุกๆ Subscribe ที่เข้ามาเนี่ยนะคะทุกๆหนึ่งคนก็คือกำลังใจหมดอะนะคะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เอางั้นสิ่งที่พูดมาทั้งหมดก็โกหกนี่แต่ว่าไม่ได้ชอบจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะอย่างที่บอกนะคะว่าทำเรื่องพวกนี้นะคะมันไม่ได้ได้อะไรหรอกกี้พูดจริงนะคะเนี่ย หลายคนอาจจะไม่เชื่อก็ได้บอกเฮ้ยโอ้ยทำไม่ได้อะไรจะทำอะไรจริงมันไม่ได้อะไรหรอกทุกคนเพราะว่าเรื่องเหล่านี้นะคะบางทีมันอาจเป็นเรื่องน่าเบื่อสำหรับบางคนอย่างที่พี่บอก คนสมัยเดี๋ยวคือเดี๋ยวนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วเขาอาจจะอยากจะทันสมัยนะคะอยากจะแย่งกันทันสมัยเพราะว่ากี้เข้าใจไงเราก็เคยผ่านการเป็นวัยรุ่นมาก่อนอ่ะเราก็เป็นอย่างนั้นแหละเมื่อก่อนวัยรุ่นเราก็แบบ คุยกับแม่นี่นะโอ้โห แม่คุยเรื่องเก่าเราคุยเรื่องใหม่อ่ะไม่มีทางหรอกที่จะเข้ากันได้อะไรเงี้ยแต่พอเราโตขึ้นมาแล้วเราเริ่มเข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆแล้วก็ไม่เห็นจะต้องแบบทันสมัยไปซะทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย ไม่รู้นะทุกวันนี้เนี่ย คือกี้ถ้าเกิดว่าที่บ้านกี้เนี่ยนะถ้านับตามศักดิ์เนี่ยกี้มีศักดิ์เป็นแค่พี่เท่านั้นเนี่ยเป็นแค่พี่หรือเป็นแค่อาเต็มที่เลยนะเป็นเท่านั้นเองนะคะแล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบ ทุกวันนี้ถ้าเกิดเราจะเป็นป้าหรือเป็นยายสำหรับบางคนที่เขามีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมถึงมาทำเรื่องพวกนี้วะอะไรประมาณอย่างเงี้ยมีคนถามจริงๆนะมันมีคนถามกี้หลายคนจนกี้ต้องพูดไงว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติหรอกนะคะธรรมดาถึงจะไม่ ได้แบบเฮ้ย อนาคตแบบมีคนติดตามเรามากๆใหม่ๆอย่างที่เขาอยากได้กันแสนซับล้านซับอะไรประมาณอย่างเงี้ยกี้ก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นน่ะเพราะอย่างที่บอกว่าบางทีมาอย่างเงี้ยมันก็มีความสุขใจจริงๆนะ ใช่มีความสุขใจอะไรเงี้ยคนที่ตามอยู่อะไรเงี้ยเราก็แบบคล้ายๆเหมือนอยากจะให้เขาได้เห็นว่าถ้าคุณไม่มีเวลามาเดินเงี้ยเหมือนเราก็มาเดินเป็นเพื่อนๆกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> แล้วเราก็พูดเรื่องนี้จนได้นะคะจริงๆเราก็ มันมีคนถามบ่อยไงกี้ก็เลยเอ๊ะจะยังไงดีอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็มีความรู้สึกว่าถ้าไปทำอย่างอื่นจะดีกว่านี้ไหมเหมือนไปทำเรื่องอื่นน่ะ ไปทำเรื่องที่แบบว่าทำแล้วมันเอาพูดง่ายๆภาษาบ้านๆคือทำแล้วมันได้ตังค์กว่านี้เอาไหม ก็ <laughs> ทุกวันนี้ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนี่ <laughs> เรียกว่าเอาไหมเข้าใจไหมอ่ะคือกี้ก็มีงานทำของกี้ไงก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะและที่สำคัญคือมาแบบนี้มันก็ไม่ได้ใช้เงินอะไรมากมายหรอกค่ะทุกคนและกี้ไม่ใช่คนฟุ้งเฟ้อไม่ใช่คนเว่นเว้อไม่ใช่คนแบบ อยากได้อยากมีเหมือนคนอื่นอะไรขนาดนั้นเราก็พอใจในสิ่งที่เราเป็นก็ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ใส่ เสื้อตาห่านมาเดินอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ขนาดนั้นหรือว่าลากรองเท้าคีบมาก็ไม่นะกี้ก็ว่ากี้ก็ให้เกียรติสถานที่ทุกครั้งอยู่แล้วเวลาไปไหนนะคะ มันก็ไม่ได้เลวร้ายหรอกนะคะ แค่สบายใจกับสิ่งที่ทำเท่านั้นนะคะ เพราะนั้นคนที่ถามนะคะไม่ว่าจะเป็น คนที่ติดตามก็เคยถามนะคะบางคนเขามีไลน์ส่วนตัวกี้ไง คือ ติดตามกันจนมีช่องทางการติดต่อกันได้ประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีเพื่อนฝูงเรา หรือว่าแม้กระทั่งญาติพี่น้องเราบางคนน่ะเขาก็ยังถามเลยว่ามึงทำแล้วมึงได้อะไรวะอย่างเงี้ย <laughs> คือบางทีกี้ก็แบบ <laughs> พูดมากไปก็ไม่ได้อีกว่าเราเป็น generation เด็กสุดในรุ่นในตระกูล <laughs> <laughs> ไม่ได้นะคะเดี๋ยวตรุษจีนไม่ได้แตะเอียไงเราก็ต้องบอกว่าอ๋อก็ไม่ได้อะไรหรอกค่ะอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แตะเอียไง เนี่ยค่ะก็อย่างนี้แหละ นะคะมาเดินเล่นกับกี้ก็สไตล์อย่างเงี้ยนะคะคุยกัน มีคนเดินมาข้างหลังแล้วค่ะทุกคน มีคนเดินมาข้างหลัง ชิวๆนี่ วิหารจตุรมุข วันนี้กลับมาใส่เสื้อสีคุมโทนแบบนี้นะคะกี้รู้สึกว่าค่อยเป็นตัวกี้หน่อยนะคะ จริงๆนะ <laughs> ต่อไปคงไม่เห็นกี้ใส่เสื้อสีแป่นขนาดนั้นอีกแล้วล่ะ <laughs> กี้รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเองนะคะไม่รู้สึกแบบแหวกกูสีกูจะเด่นไปไหนเนี่ย <laughs> วันเนี้ย เนี่ยค่ะ อันนี้ตรงนี้เป็นวิหารจตุรมุขค่ะทุกคนของวัดพระศรีสรรเพชญนะคะมาเช้าคนก็ ยังไม่ค่อยเข้ามากันเท่าไหร่ ทุกคนคะ กี้ ไปเก็บ ภาพนะคะตัวเครื่องหมายนะคะของความเป็นมรดกโลกเนี่ยนะคะเป็น โลโก้ที่ทางยูเนสโกเขา ประกาศให้อยุธยาเนี่ยเป็นเมืองมรดกโลกเกือบลืมไปนะคะคุยไปเรื่อยเปื่อยลืม เก็บภาพไว้ละนะคะเดี๋ยวอาจจะใส่ไว้ต้นคลิปหรือท้ายคลิปก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ จะได้เป็นการตอกย้ำนะคะว่าเนี่ยแหละปีนี้ที่เขาจัดยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างขนาดนี้มันเป็นเพราะว่าด้วยมันครบรอบ30ปีแล้วนะคะที่ทาง ยูเนสโกเนี่ยเขาประกาศให้เราเป็นดินแดนเขาเรียกว่าเป็นเมืองอุทยานประวัติศาสตร์ นะคะเขาบอกว่าสิ่งปลูกสร้างในอยุธยาของเราเนี่ยนะคะมันเป็นรูปแบบของเขาเรียกอะไรนะ ศิลปะหรือสิ่งปลูกสร้างที่มันทรงคุณค่ามากๆนะคะควรค่าแก่การที่จะยกย่องขึ้นเป็นโบราณสถานหรือเป็นมรดกของโลกอ่ะโอ้โหมันเป็นอะไรที่ ดีใจไหมดีใจดินะคะอย่างที่บอกว่าเนี่ยมันคือความภาคภูมิใจนะคะคือมันเหมือนกับว่าความภาคภูมิใจอันเนี้ยมันเป็นความภาคภูมิใจของคนอยุธยาทั้งจังหวัดของคนไทยทั้งชาติอ่ะนะคะกี้มองอย่างนั้นนะคะประมาณเนี้ยรู้สึกดีจะตายนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่าเนี่ยปีนี้นะคะปกติกี้จะไม่เคยเข้ามาวุ่นอะไรกับเขาเยอะขนาดนี้หรอกนะคะงานมรดกโลกสำหรับกี้ก็คือ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกกี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยว มากินขนมจีน มาเดินซื้อขนมอะไรของกี้ไปเพลินๆอะไรเงี้ยแต่นี่ว่าพอมาทำตรงนี้ปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วเรื่องราวที่เราทำมันเกี่ยวกับอยุธยามากเลยกี้เข้ามาอยุธยาทุกวันนะคะใช้เวลาอยู่ที่นี่เป็นปีๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจัดงานทั้งทีเนี่ยแหมมันก็เกิดมาก็ต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินกันหน่อยนะคะทุกคนก็อยากจะช่วยเขาประชาสัมพันธ์นั่นแหละทั้งที่มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราหรอกนะคะเราแค่เป็นคนคนหนึ่งในจังหวัดเท่านั้นนะคะแล้วก็ฝากคนที่ติดตามด้วยนะคะช่วยกระจายข่าวหน่อยนะคะว่าอยุธยาจัดงานนะคะจัดงานประจำปีงานใหญ่ของจังหวัดนะคะแล้วก็เชิญชวนให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะปลอดภัยค่ะทุกคนนะคะท่านผู้ว่าจับ ใช้คำพูดนี้ไม่ได้จะบอกว่าท่านผู้ว่าจับฉีดวัคซีนหมดไม่คือทางราชการเนี่ยนะคะเขามีการดูแลในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับคนในพื้นที่ในจังหวัดของอยุธยาเราเมื่อก่อนเราแดงแป๊ดเลยนะคะแล้วเราก็ลดเลเวลลงเรื่อยๆจนทุกวันนี้เราฉีดวัคซีนกันนะคะเกินน่าจะเกินครึ่งของประชากร ของจังหวัดเราอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเที่ยวได้สบายๆนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณแบบต้องไปอยู่แบบกระชั้นชิดคนอย่างเงี้ยก็ใส่แมสนะคะกี้ก็ยังใส่แมสอยู่ตลอดเวลาเลยเมื่อวานยังใส่เลยตอนไปเดินร้านเฟอร์นิเจอร์เพราะว่ามันทั้งฝุ่นทั้งควันทั้งแดดแล้วก็คนก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะแต่ถ้าอยู่อย่างเงี้ยนะคะก็ไม่ใช่ปัญหาพี่ก็ สบายๆนะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวพยายามจะพูดให้มันจบตรงแถวๆนี้เลยนะคะเพราะว่าในตอนนี้ก็คือพูดง่ายคือกี้มาดูในส่วนของ สัญลักษณ์ของความเป็นมรดกโลกที่หน้าวัดพระศรีนะคะมาถ่ายภาพไปแล้วด้วยเก็บวิดีโอไปนะคะแล้วก็ไปแอบส่องเขาบวงสรวงพระเจ้าอู่ทองแล้วก็พาเดินลัดเลาะมานะคะพูดคุยกันไปเรื่อยเปื่อยนะคะหลายๆอย่างนะคะก็เป็นปกติแหละนะคะที่เวลาแบบถ้าไม่ได้ลงเรื่องไหนที่มันแบบเป็นเรื่องหลักๆจริงๆหรือว่าเฉพาะเจาะจงเราก็จะพูดคุยกันไปอย่างนี้แหละนะคะเหมือนแบบมีการ ทบทวนในสิ่งที่เราไปกันมาแล้วในทุกๆจุดนะคะทุกคนคะอันนี้จุดนี้ที่หันไปทางด้านหลวงพ่อมงคลบพิตรเนี่ยนะคะจะเป็นพระพุทธรูป ยืนค่ะนะคะยืนนอนนั่งแล้วก็เดินนะคะ ก็ในส่วนของตัว เขาเรียกอะไรนะคะพระพุทธรูปนั่งเนี่ยยังคงเหลืออยู่บ้างนะคะเพราะว่าก็ยังมีคนมาถ่ายรูปกันอยู่เรื่อยๆนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวแต่ว่ามันไม่เหลือมากแล้วนะคะเหลือแค่องค์ เศียรหล่นลงมาหมดแล้วนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ พระพุทธรูปนั่งทางด้านมุขของด้านทิศตะวันออกใกล้กับเจดีย์พระรามาธิบดี ที่2นะคะ ไปค่ะทุกคน เห็นยอดพระปรางเจดีย์วัดพระรามอยู่เลยละอยู่ลิบๆทุกคนเห็นไหมคะนู่น เห็นไกลๆนั่นไม่ได้อยู่ในเขตวัดพระศรีนะนั่นคือวัดพระรามเมื่อกี้เขาจัดงานจัดเอกไฟเฟยเก้าอี้อะไรกันเต็มไปหมดนะคะกี้เลยไม่เดินเข้าไปนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ผ่านจุดนี้อีกแล้วเป็นจุดที่กี้ชอบมากเลยอะอย่างที่บอกอะกี้ชอบต้นไม้ต้นนี้มากเลยที่มันอยู่ท่ามกลางถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะ อยากให้มันอยู่นานๆนะมันคือต้นพุทรานี่แหละค่ะทุกคนมันคือต้นพุทราเรานี่แหละนะคะ โอ้โหทุกคนดูดิ24 นาที โหอะไรของเธอเนี่ยกิรติ <laughs> กิรติเธออะไรของเธอเนี่ย24 นาทีแล้วนะคะ ยังไม่ได้ลงเรื่องลึกๆอะไรสักอย่างเลยใช่ไหมนะคะเราพูดไป24 นาทีแล้วนะคะทุกคนคะ มีคนอยู่ทางด้านหน้าเป็นไปตามที่คิดจริงๆแหละนะคะอย่างเป็นเรื่องปกตินะคะจุดข้างหน้าเนี่ยเป็นจุดที่เขามาถ่ายภาพกันอยู่แล้วนะคะดังนั้น เรา เดี๋ยวนะ <laughs> ดู ถ่ายรูปเป็นเรื่องปกติค่ะทุกคนปกตินะคะกี้ก็อย่างนี้แหละเวลาแบบไปจุดที่เราชอบอย่างเงี้ยใช่ไหมตั้งขาเลยนะคะแล้วก็ ยังไงก็ได้ <laughs> อย่างที่เราทำได้ประมาณนี้อยู่บนเงื่อนไขของความพอดีนะคะบางทีโบราณสถานก็ต้องนิดนึงเหมือนกันนะคะทุกคนคะจุดนี้เป็นจุดที่ตอนที่ เขามีมิวสิกวิดีโอเพลงบ้านเกิดเมืองนอนอ่ะพี่นกสินใจอ่ะเนี่ยแหละแกเดินอยู่ตรงนี้แหละเดินอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยจุดเนี้ย เวลาที่แกเดินผ่านมาใช่ป่ะจะผ่านเจดีย์3องค์ใช่ไหมแล้วแกก็เดินตึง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 อย่างเงี้ยก็จะผ่านเจดีย์3องค์นี้มาประมาณนี้นะคะอยู่ในมิวสิกวิดีโอเพลงบ้านเกิดเมืองนอนนั่นแหละนะคะกี้ดูบ่อยมากคือกี้พยายามดูว่ามันมีจุดเที่ยวจุดไหนนะคะที่อยู่ในจังหวัดอยุธยาเราบ้างแล้วก็ไปมาครบหมดแล้ววันนั้นไปปราสาทนครหลวงมาจำได้ปะก็ไปมาแล้วเหมือนกันอ่ะทุกคนคะเดี๋ยวเราคงต้องไปแล้วแหละนะคะเพราะว่าด้านหน้ามีคนนะคะกี้ไม่อยาก ไปถ่ายติดพวกเขาด้วยนะคะเกรงใจเขาอะนะคะประมาณนี้อย่างนี้แล้วกัน วันนี้นะคะ เราจะอยู่ที่อยุธยากัน น่าจะถึงเย็นเลยแหละ ที่จะอยู่จนกว่าเขาจะเปิดไฟ <laughs> ไม่อยากรับปากเลยนะคะเนี่ยเอาเป็นว่าจะอยู่จนเขาเปิดไฟนะคะให้เย็นที่สุดจนรถเที่ยวสุดท้ายแหละนะคะเพราะว่ายังยืนยันคำเดิมว่าคงไม่นอนในเมืองนะคะยังไม่สะดวกที่จะนอนนะคะช่วงนี้ แล้วก็จะพามาดูที่เขาเปิดไฟกันนะคะเดี๋ยวจบจากคลิปนี้ขอตัวไปพักไปทานข้าวไปทำอะไรต่างๆนานาก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดเจอร้านอร่อยเดี๋ยวก็จะ เก็บฝากนะคะทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่าจะกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่ากินอะไรดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็รอดูนะคะก็เดี๋ยวตามไปดูกันว่าเราจะไปกินอะไรใช่ไหมกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> กินส้มตำ <laughs> หิวมากตอนเนี้ยลมจะใส่นะคะทุกคนไปค่ะ วัดพระศรีสรรเพชญนะคะทุกคนได้ไงมีคนมา บอกแล้วไม่เชื่อนะคะอ่ะไปทุกคนคนนี้ไปจริงๆแล้วนะคะเนี่ยเมาส์แตกนะคะจะครึ่งชั่วโมงอยู่แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะทุกคนตามมาเลยค่ะ